มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมครับทุกคน สวัสดีครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูครับ มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมดูครับได้เป็นกระสอบเลยครับโอ้ยปลาไหลไหมเป็นตะสะออนครับพี่น้องเอ้ยดูสิครับ ทั้งปลาไหลทั้งปลาช่อนครับ อือหือตัวเล็กตัวน้อย อันนี้ยังเหลืออีกนะครับ เป็นถุงเลยนะครับ ทุกคนเป็นกระสอบเป็นกระสอบวันนี้เราได้มาเยอะทุกคนโอ้โหแกเลี้ยงไว้หรือยังไงเนี่ยเอาแมคโครมาขุดปุ๊บโอ้โหได้ดูครับแมมนี่กำลังแบ่งกันครับว่าใครจะเอาตัวไหนตัวไหน ตามขนาดไซส์ของตัวเองนะครับ โอ้ยเป็นตาสะออนเหลือเกิน นี่ก็มาแบ่งกันเลยครับแม่มันคือได้หลายแต่ว่าลูกพี่ทำไงดีทำไงดี จะกินยังไงหมดดูปลาช่อนสิครับทุกคนแม่มของแท้ครับพี่น้อง เอาแบ่งกันสิบบาทสิบบาท <laughs> พี่มิมนี่จะเอาแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะทุกคนอุ้ยนี่เองเอาไหมเองเอาไหมเอาเอายายเอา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 ตัวใหญ่ๆเลย ผมเอาชอบตัวใหญ่ๆ <laughs> ถ้ายายชาติให้ตัวไหนผมก็เอาตัวนั้นแหละอุ้ยตัวใหญ่เกินดูสิครับทุกคนแมมโอ้โหแบบนี้จับมันกันเลยครับ ดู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 ไหนพี่มิมขอดูหน่อยโอ้ยจะห่วงไว้ยังเปิดซ้ำของเจ้าของเนี่ยแหละเนาะเอาไงครับพูดอันนี้ยังนี่ยังมีอีกบ่ยังบ่หมดอีกดิมันยังอีกอือปลาไหลอีกแม่มของไผวะทำไมได้เยอะจังเลย นี่ครับเราก็เอาแมคโครมาขูดครับบ่อนี่แหละดูปลาช่อนโคตรใหญ่ครับทุกคน <laughs> ได้มาอีกแล้วโอ้โหดูดูไซส์ดูไซส์ขนาดเท่าใหญ่กว่ามือผมอีกนะทุกคนแม่ผมขอได้บ่ตัวนี้ขอได้บ่จะเอาไปกินแซ่บๆแซ่บๆพี่มิมวิ่งใส่อีกแล้วเอาอีกเอาอีกผมเอาตัวนี้ละพี่มิมมาผมเอาตัวนี้ละไม่เอาตัวนั้นแล้วเอาตัวนี้ดีกว่า <laughs> พี่มิมพี่มิมชอบของใหญ่ครับเอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเอาตัวนี้แหละอืมยายชาติจับมาโอ้โอ้พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่พี่มิมขอเปลี่ยนตัวเลยครับแม่มได้แล้วได้แล้วเออขอตัวนี้ตัวเดียวพอมันหมานมันหมานอือดูเอาไปโชว์ตะตุงครับนี่ผมเอาตัวนี้แหละคุ้มแล้ววันนี้คุ้มแล้วไม่เอาอะไรเยอะนู่นตรงนู้นก็เยอะครับตรงนู้นนี่ของแท้อีหลีครับโอ้โหสระใครได้เยอะขนาดนี้ครับอันนี้มันน่าจะเป็นสระเก่าประมาณสิบกว่าปีนะครับที่ไม่ได้จับครับเขาจะถมพอดีครับก็เลยได้จับปลาครับโอ้โหของจริงผมนี่แบบชอบมากเลยผมขอถุงนี้ได้ไหมเนี่ยเนี่ยถุงเนี้ยขอแค่ถุงเดียวพอพี่มิมเอาถุงนั้นถุงเดียวผมก็เอาถุงนี้ถุงเดียวเหมือนกันป้าเฮากลับบ้านเฮาเอาฝากถือแน่นาง <laughs> โอ้โหมาตรฐานน่าจะสองสามโลนะครับถุงนี้มีแต่ปลาไหลล้วนๆบอกเลยมาตรฐานจ้า